เรียนรู้การคำนวณ i ยกกำลัง n ภายใน ห้า นาทีมาดูกันนะครับอ่ะ i ยกกำลัง n อย่างที่บอกครับ i คือ square root ลบหนึ่งใช่ไหมฮะเออถ้า i กำลังหนึ่งนะครับ i คือกำลังหนึ่งนะฮะ i กำลังหนึ่งก็คือ i นี่แหละนะครับส่วน i กำลังสองคือ square root ลบหนึ่งมันยกกำลังสองมันจะได้ลบหนึ่งนะครับถ้า i กำลังสามนะครับมันก็คือ i กำลังสองมาคูณ i กำลังหนึ่งใช่ไหมอ่า i กำลังสองมีค่าเป็นลบหนึ่งไงลบหนึ่งก็เป็นลบ i นะครับส่วน i กำลังสี่นะครับก็คือ i กำลังสองคูณกับ i กำลังสองลบหนึ่งคูณลบหนึ่งจะกลายเป็นบวกหนึ่งไปนะครับอ่าดังนั้นข้อที่หนึ่งนะครับจะตอบอะไรดีอ่านี้ i กำลังหนึ่งได้ i เก็บไว้ก่อนนะ i กำลังสองก็คืออะไรครับลบหนึ่งใช่ไหมเก็บไว้นะครับ i กำลังสามคืออะไรลบ i จัดไป i กำลังสี่เท่าไหร่ครับ i กำลังสี่ก็มีค่าเป็นลบหนึ่งนะอ่าเป็นค่าเป็นบวกหนึ่งนะครับโอเคไหมนั้นเอ่อลบหนึ่งบวกกับหนึ่งตัดกันไป i ลบ i ตัดกันไปเหลือศูนย์ครับงั้นสรุปว่า i กำลังหนึ่ง i กำลังสอง i กำลังสามเรียงกันนะฮะสี่ตัวเรียงกันจะมีค่าเป็นศูนย์เสมอนะครับจากนั้นครับมาดูครับถ้าเกิดว่าเป็น i เยอะๆล่ะทำไงอ่ามันเป็น i ยกกำลัง n เนี่ยทำไงดีวิธีการนะครับก็คือเราจะหารสี่ครับหารสี่หารสี่ถ้ารู้สึกว่าเศษนะฮะถ้าเศษเป็นศูนย์นะหรือลงตัวฮะถ้าหารสี่ลงตัวนะฮะมันจะเหมือนกับ i กำลังสี่นะฮะมาถ้าหารสี่ i i กำลังศูนย์หรือลงตัวครับตอบหนึ่งนะครับตอบหนึ่งนะแต่ถ้าเศษเป็นอะไรครับเศษเป็นหนึ่งนะครับเศษเป็นหนึ่งตอบ i แต่ถ้าเศษเป็นสองนะเศษเป็นสองเหมือนมองให้เป็น i กำลังสองนะครับหารสี่เศษสองนะฮะตอบลบหนึ่งไปแต่ถ้าหารสี่แล้วเศษอะไรครับเศษสามเศษสามเหมือน i กำลังลบสามให้ตอบลบอะไรลบ i โอเคไหมฮะนี่คือหลักการนะครับโอเคนะครับอ่ะเช่นดูตัวอย่างนะครับ สองพันห้าร้อย i กำลัง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทำไงเดี๋ยวเราลองเอา สองห้าสามแปด มาหารหารสี่ดูว่าเศษอะไรนะสี่ หกนะฮะสี่ หก ยี่สิบสี่นะฮะเศษอะไรฮะเศษหนึ่งอ่าแล้วก็สี่ สาม สิบสอง สิบสองก็เศษหนึ่งเป็นสิบแปด สี่ สี่ สิบหกอ่าสี่ สิบหกเศษอะไรฮะเศษสองมันคือ i กำลังสองซึ่ง i กำลังสองก็มีค่าเป็นอะไรลบหนึ่งไปเห็นไหมหรือวิธีลัดนะฮะวิธีลัดก็คือให้ดูที่สองหลักสุดท้ายเช่นสามสิบแปด สามแปดเอาสี่หารสี่อะไรสี่ เก้า สาม หกว้าวเศษสอง i กำลังสองมีค่าเป็นลบหนึ่งทำนองเดียวกันถ้าเป็น i กำลังหนึ่ง เก้า เก้า ห้าดูสองหลักสุดท้ายครับก็คือเอาเก้าสิบห้าหารสี่ครับสี่ สองเป็นแปดนะเหลือสิบห้า สี่อะไรสี่ สิบหกไม่ได้สี่ สี่ สาม สิบสองนะก็เศษอะไรครับเศษสามนะก็คือ i กำลังสาม ซึ่ง i กำลังสามมีค่าเท่าไหร่ครับมีค่าเป็นลบ i งั้นข้อนี้ตอบลบหนึ่งบวกลบกับ i ไปนะครับ อ่ะงั้นสรุปง่ายๆครับในเรื่องนี้ก็คือถ้ามี i ยกกำลัง n เยอะๆนะครับเราก็หาสองหลักสุดท้ายเอาไปหารสี่นะฮะดูว่าเศษเท่าไหร่นะครับตามนี้นะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอา เอ่อ i กำลังยี่สิบห้าทำไงครับโอ้เราต้องมานั่งหานะครับ i กำลังยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบห้าเอาสี่หารสี่อะไรสี่ หก ยี่สิบสี่ เศษหนึ่งอ่าได้ i ทำไงดีล่ะก็จัดการคูณ i หาร i ครับ i คูณหนึ่งได้ i i กำลังสองมีห้าเป็นอะไรครับลบหนึ่งฮะงั้นตอบลบ i ฮะตัวนี้นะ ต่อมา i กำลังเจ็ด เจ็ดนะเจ็ด เจ็ดหารสี่ครับ สี่อะไรฮะสี่ หนึ่งเป็นสี่นะฮะเหลือสามสิบเจ็ด สี่ เก้า สาม หก สาม หกเอ่อเหลือเศษหนึ่ง ก็ได้ i กำลังหนึ่งได้ i นะครับวันนี้ แปด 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 แปดเนี่ยหารสี่ลงตัวครับลงตัวก็คือเศษศูนย์นะครับ i กำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อ่าเก้า เก้า เก้า เก้าหารสี่ สี่อะไรฮะสี่ สี่ สองเป็นแปด นะสี่ สองเป็นแปดเหลือเศษหนึ่งนะครับ ลงมาฮะสี่ สี่สิบหก สี่สิบหกเศษสามครับคราวนี้นะฮะได้ i กำลังสาม ก็คือลบ i งั้นลบ i บวก i ตัดกันไป อ่าตัวนี้นะฮะก็เป็นลบ i นะ งั้นข้อนี้ตอบเลขหนึ่งเอาส่วนจริงมาก่อนแล้วก็ลบ i จบครับข้อนี้ ข้อสุดท้ายนะครับ i กำลัง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบสอง ทำไงฮะก็ดูสองหลักสุดท้ายครับเราก็หารอะไรครับหารสี่ซะ นะ โอเคหารสี่เราก็ได้อะไรครับหกสิบสองหารสี่ สี่อะไรสี่ สี่ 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 หนึ่งเป็นสี่นะครับก็จะเหลืออะไรครับเหลือสองนะฮะสี่ ห้า ยี่สิบนะฮะเศษสองพอดีเลยฮะงั้นตัวนี้ได้ i กำลังสองคำตอบก็คือลบหนึ่งไป